ด้านหลังของอาร์ตนะครับก็จะเป็นพระปรางประธานของวัดพุทธไทยสวรรค์ครับซึ่งสร้างมาตั้งแต่สมัยของพระเจ้าอู่ทองนะครับต้นกรุงศรีอยุธยานั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าการที่มีพระปรางเนี่ยก็ต้องเป็นศิลปะแบบขอมครับ ด้านหน้านะครับก็จะมีทางเดินขึ้นไปได้นะครับเข้าไปในห้องคันภาคฤหะนะครับ ด้านในนะครับก็จะมีพระพุทธบาทจำลองนะครับที่เป็นโบราณมากๆตรงกลางนะครับจะมีเหมือนเป็นสถูปบรรจุพระบรมสารีริกธาตุนะครับเก่าแก่สุดๆครับ อาจจะมีมาตั้งแต่ต้นก็ได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เข้าไปไหว้กันก็คือพระพุทธไสยาสน์องค์เล็กๆประมาณนี้ครับนะอยู่ด้านในนั่นเองนะครับถ้าใครมาช่วงเทศกาลก็สามารถเข้าไปได้ด้วยนะครับ เออมีตำนานอีกอันหนึ่งครับทุกคนรู้ไหมครับว่าพระมหากษัตริย์ของประเทศไทยตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาจนถึงรัตนโกสินทร์เนี่ยได้รับวัฒนธรรมขอมมาอย่างหนึ่งก็คือว่า จะมีพระขรรค์ชัยศรีครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะครับเป็นดาบที่ประจำตำแหน่งพระมหากษัตริย์นะครับ ที่นี่เข้าใจว่านะครับในห้องในห้องคันภาคฤหะเนี่ยเคยเป็นที่เก็บพระขรรค์ชัยศรีในสมัยอยุธยาตอนต้นด้วยนะครับทำให้ตัวพระปรางองค์นี้เนี่ยนะครับมีความสำคัญมากๆทั้งทางพุทธศาสนาแล้วก็ทางราชสำนักด้วยนั่นเองฮะ โอเคฮะตอนนี้นะครับอาร์ตมาอยู่ใกล้พระปรางมากขึ้นนะครับอ่ะอันนี้คือพระปรางประธานใช่ไหมนะครับด้านหน้าก็จะมีมุกด้วยนะครับทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่เขามาไหว้กันนะนอกเหนือจากขึ้นไปในห้องคันภาคฤหะขององค์ปรางประธานแล้วเนี่ยด้านข้างครับของพระปรางประธานทุกคนจะเห็นว่ามีมณฑปเห็นปะมีมณฑปนะครับทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็จะมีประดิษฐานพระพุทธรูปองค์ใหญ่มากๆครับภายในมณฑปด้วยนะครับดังนั้นถ้าใครมาวัดพุทธไทยสวรรค์นะครับนอกเหนือจากขึ้นไปไหว้พระปรางด้านในแล้วเนี่ยนะครับก็อย่าลืมเข้าไปในพระมณฑปทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยสวยมากๆ